เรียบร้อยครับ อืม กบยางไอเขี้ยวนะครับ อืม เอ้ย กบยางไอเขี้ยวตัวสีส้มนะครับผม ตึ๊บตี ไปไม่กี่ไม้นะครับเรียบร้อยเลย ครับ ไม่หลุดแน่ครับทะลุเรียบร้อย นี่ฮะ กบยางไอเขี้ยวสีส้มนะครับกับปลาช่อน มันเป็นร่องข้างนานะครับนี่เป็นนาน้ำท่วม สุดยอดครับผม